ช่วงเรื่องเล่าจากชาดก ช่วงเรื่องเล่าจากชาดกนำเสนอเรื่องสีลวิมังสชาดกนะคะ ว่าด้วยผู้มีศีล รายละเอียดเนื้อความในชาดกจะเป็นอย่างไร จะได้ข้อคิดคติธรรมใด เชิญรับฟังกับท่านวิทยากร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณา รักษาโฉม ปริญญาธรรมเก้าประโยค ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์ มหาบัณฑิต พระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ ท่านเมตตาเล่าเรื่องชาดกให้ได้ฟัง กราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ธรรมสวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
อาจารย์แม่เจ้าขา สีลวิมังสชาดกว่าด้วยผู้มีศีลในคัมภีร์มีความเป็นมาอย่างไรเจ้าคะ
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่มีศีล พระพุทธเจ้าก็ได้ประทับอยู่ที่ พระวิหารชื่อว่าเชตวัน ปรารภพราหมณ์คนหนึ่ง พราหมณ์คนนี้ น่าจะเป็นนักวิจัย คือทดลองก่อนที่จะเชื่อ เขาก็เลยทดลองศีล ศีลของเขา เพราะว่าพราหมณ์คนนี้ทำงานอยู่ในพระราชวัง เลี้ยงชีวิตก็อยู่ในพระราชวัง ก็ได้เงินเดือนจากพระราชวังพราหมณ์คนนี้เป็นผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัย นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ และที่สำคัญคือพราหมณ์คนนี้มีศีลห้าไม่ขาด รักษาอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้นพราหมณ์คนนี้ยัง เรียนจบไตรเพท ซึ่งเป็นการศึกษาสูงสุดของพวกพราหมณ์ พระราชาทรงดำริว่า เอ๊ะ พราหมณ์คนนี้ เป็นคนมีศีลดีมากเลย ก็เลยยกย่องพราหมณ์คนนี้แบบออกหน้าออกตา เคารพนับถืออย่างมากกว่าพราหมณ์คนอื่นๆเลย ทีนี้พราหมณ์คนนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ พระราชานี้ยกย่องเราเหลือเกิน ก็อยากจะทดลอง อยากจะวิจัยว่า พระราชาที่ยกยก เอ่อ ยกย่องเราอย่างสูงเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเกิดใน ตระกูลสูง หรือเปล่าหรือว่าเกิดในตระกูลเก่าแก่ หรือว่าเกิดใน ตระกูลที่มีนามสกุลที่มีชื่อเสียงในพระนคร หรือว่ายกย่องเราเพราะว่าเราเป็นคนมีฝีมือ หรือว่ายกย่องเราเพราะว่าเราเป็นคนมีศีล ก็คือพราหมณ์สงสัย จึง จึงจะทดลอง แผนการทดลอง ก็คือ วันหนึ่ง พราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระราชา เมื่อสิ้นสุดการเฝ้าพระราชาแล้ว ขากลับออกจากท้องพระโรงก็ได้แวะหยิบ เหรียญกระสาบ ซึ่งเป็น ของพระราชา หนึ่งเหรียญจากที่เก็บเหรียญกระสาบ ของเหรัญญิกคนหนึ่งโดยไม่ขออนุญาตเหรัญญิกเลย เหรัญญิกก็นั่งมองทำตาปิบๆก็ ก็ไม่กล้าที่จะทักท้วงอะไรเพราะว่าความเคารพในพราหมณ์คนนี้ พอวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พราหมณ์คนนี้ได้เฝ้าพระราชาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แวะไปที่ที่เก็บกระสาบ ไปที่เหรัญญิก อ่าก็ไปหยิบเอาเหรียญกระสาบมาอีกสองเหรียญ เหรัญญิกก็นิ่งไม่พูดไม่จาเพราะว่าเกรงใจและมีความเคารพในท่านพราหมณ์คนนี้ด้วยพอในวันที่สาม พราหมณ์ท่านก็ได้เข้าไปเฝ้าพระราชาเหมือนเดิม และขากลับท่านก็ไปหยิบเอาเหรียญกระสาบ เต็มกำมือเลยคราวนี้ และวันนั้น เหรัญญิกไม่ทน เหลือทนแล้ว ก็เลยพูดกับท่านพราหมณ์ว่า เมื่อในวันนี้เนี่ยท่านทำไม หยิบเอาเยอะแล้ววันก่อนท่านก็หยิบเอาเหรียญหนึ่งวันต่อมาท่านก็หยิบเอามาเรื่อยๆท่านเนี่ยเป็นคนขโมยเป็นคนขี้ขโมยก็เลย ด่าติเตียนพราหมณ์ว่าเป็นคนขี้ขโมย เหรัญญิกก็เลย ตะโกนเสียงดังๆว่าเออเนี่ยโจรโจรเราจับโจรชิงทรัพย์ของพระราชาได้แล้ว เสียงตะโกนของเหรัญญิกนี้ ดังไปถึงพวกพราหมณ์อ่าพวกมนุษย์ที่อยู่แถวพระราชวังแล้วดังไปถึงทหาร นะคะพวกทหารก็พากันวิ่งมาจับพราหมณ์พราหมณ์คนนี้นะพราหมณ์คนที่มีศีลพวกมนุษย์ทั้งหลายก็ได้พากันมาคนละทิศละทางวิ่งมาแล้วก็ด่าติเตียนพราหมณ์ว่าแม้ เสแสร้งเป็นคนดีนะเสแสร้งประพฤติตนดี เหมือนคนมีศีลพระราชาก็หลงยกย่องนับถือพวกอมาตย์เสนาบดีก็พากันยกย่องนับถือแต่ทำไมท่านจึงประพฤติตัวเป็นคนขี้ขโมยเช่นนี้ กลุ่มมนุษย์ทั้งหลายพวกทหารก็พากันติเตียนแล้วก็จับพราหมณ์คนนี้ มัด มัดมือไพล่หลัง นำไปเฝ้าพระราชา แล้วกราบทูลพระราชาว่า พราหมณ์คนที่มีศีลเนี่ยเป็นคนขี้ขโมยไปขโมยพวกเหรียญกระสาบของพระองค์ สามครั้งครั้งสุดท้ายนี้ หยิบมากหยิบหยิบขึ้นเป็นจำนวนมากข้าพระองค์ก็เลยจับมัดแล้วนำมาให้พระองค์ได้ตัดสิน ฝ่ายพระราชานั้นร้อนพระทัยเป็นอย่างมากเพราะว่าพราหมณ์คนนี้ท่านนับถือมากแต่เมื่อคนที่นับถือมากมาทำเช่นนี้ ก็เลยถามว่า พราหมณ์เพราะอะไรท่านจึง กลายเป็นคนทุศีล ไม่มีศีลเป็นคนขี้ขโมยเช่นนี้ พระราชาสั่งให้ทหารลงโทษพราหมณ์ลงอาญาให้เต็มที่เลย ก่อนที่พราหมณ์จะถูกพวกทหารนำไปลงหวาย พราหมณ์ก็เลยขอพูดกับทูลพระราชาหน่อยว่า ตัวท่านเองเนี่ย ไม่ใช่คน ขี้ขโมยนะไม่ใช่โจร พระราชาเลยถามว่าเอาเมื่อไม่ใช่คนขี้ขโมยไม่ใช่โจรแล้วทำไมจึงขโมยเหรียญกษาปณ์ของหลวง พราหมณ์จึงกราบทูลว่าสาเหตุที่หยิบของหลวงไปเพราะว่าต้องการที่จะทดลองว่า สาเหตุที่พระราชายกย่องข้าพระพุทธเจ้าอย่างมากนั้น เป็นเพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลเก่าแก่มีชื่อเสียงหรือหรือว่าเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยทรัพย์สมบัติหรือว่ายกย่องข้าพระองค์ ว่าเป็นคนมีศีล บัดนี้ข้าพระองค์ทราบแล้วว่า พระองค์ ยกย่องข้าพระพุทธเจ้าว่า ที่ยกย่องทั้งหลายเนี่ยว่าข้าพระองค์เป็นผู้มีศีล ไม่ได้ยกย่องข้าพระองค์ว่ามีทรัพย์สมบัติร่ำรวยเกิดในตระกูลเก่าแก่ เมื่อได้พูดในสิ่งที่ตนได้ทดลองได้วิจัย ให้กับพระราชาฟังแล้วว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่ขโมยนะแต่ที่ทำเช่นนี้เพราะว่าต้องการจะรู้ว่า พระองค์นับถือ ข้าพเจ้าอย่างมากเนี่ย เป็นเพราะว่าข้าพเจ้าเกิดในตระกูลเก่าแก่ตระกูลที่มีชื่อเสียงตระกูลที่ร่ำรวยหรือเปล่าหรือว่านับถือข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนมีศีล บัดนี้ข้าพระองค์ได้ทราบแล้วว่า พระองค์นับถือข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมีศีล ดังนั้น พราหมณ์ท่านนี้ ก็ได้กราบทูลต่อไปว่า ในโลกนี้ เล่าให้พระราชาฟังนะคะในโลกนี้ศีลเท่านั้นสูงสุด ศีลเป็นประธาน ถ้าหากข้าพระองค์ยังครองเรือนบริโภคกิเลสอยู่ก็จะไม่สามารถทำศีลให้บริบูรณ์ได้ วันนี้ข้าพระองค์ขอกราบบังคมทูลลาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา แจ้งความประสงค์ เพราะว่า เมื่อทำการวิจัยแล้วว่าศีลเนี่ย เป็น เป็นสิ่งที่สูงสุด ก็เลยขอลาบวช พระราชาทรงพระกรุณาพระราชทานให้พราหมณ์ ได้ไปบวชตามความประสงค์ พราหมณ์นั้นก็ได้มุ่งตรงไปที่พระวิหารชื่อว่าเชตวัน บรรดาญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลายก็พากันทัดทานว่าอย่าบวชเลย เป็นพราหมณ์อย่างนี้เราก็สามารถทำบุญทำกุศลได้ห้ามปรามทุกวิถีทาง เดินจากบ้านของพราหมณ์ไปจนกระทั่งถึงวัดพระเชตวัน ไปส่งแล้วก็ห้ามด้วย อพอไปถึงวัดเชตวัน ก็ยังหวังว่าพราหมณ์นี้จะกลับใจ แต่เป็นนั้นว่าพราหมณ์นี้ไม่กลับใจคงมุ่งมั่นที่จะขอบวชในพระพุทธศาสนาเพราะว่ามีความ เชื่อแล้วว่า ศีลเนี่ย เป็นสิ่งที่สูงสุดเป็นประธานทั้งหลายทั้งมวล ไปขอบวชกับพระพุทธเจ้านะแล้วพราหมณ์ก็ได้บำเพ็ญกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนกระทั่งพราหมณ์นี้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นใน ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นเรื่องของชาดกซึ่งเป็นเรื่องอดีตก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสเล่าเรื่องของ ของพราหมณ์ที่ทำการวิจัยเรื่องศีลทดลองเรื่องศีลนี้ก็สืบเนื่องมาจากมีภิกษุกลุ่มหนึ่ง พากันนั่งสนทนาธรรมกันในตอนเย็น สิ่งที่สนทนากันก็คือสนทนาเรื่องพราหมณ์ที่อุปถากพระราชา และทดลองศีลของตน เมื่อทดลองศีลของตนแล้วก็กราบทูลลา พระราชาบรรพชาดำรงอยู่ในอรหัตผล พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาแล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอสนทนาประชุมกันเรื่องอะไร เมื่อภิกษุกราบทูลให้ทราบว่า เรื่องภิกษุเอ่อที่เป็นพราหมณ์มาที่เคยอุปถากพระราชาและบัดนี้มาบวช พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นนะที่พราหมณ์ผู้นี้ทดลองศีลของตนแล้วบวช กระทำที่พึ่งแก่ตนได้ แม้ในอดีตชาติในกาลก่อนบัณฑิตทั้งหลายก็เคยทดลองศีลของตนแล้วก็ออกบวชทำที่พึ่งแก่ตนมาแล้ว อันนี้พระพระพุทธเจ้าก็ ตัดเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่แต่ มีแค่ในชาตินี้เท่านั้นนะชาติที่แล้วก็มีเหมือนกัน ดังนั้น ภิกษุเหล่านั้นก็เลยกราบทูลว่าให้นำเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมา มาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังด้วย ซึ่งเริ่มเรื่องที่ในอดีตกาลเมื่อ ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ของเรา ก็คืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าได้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัตเป็นผู้ที่มีใจน้อมไปในทาน และมีศีล เป็นอัธยาศัยก็คือชอบรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้ารักษาไม่เคยขาดเลย เป็นเหตุให้พระราชาทรงยกย่องท่านเหนือกว่าพราหมณ์ที่เหลือ พระโพธิสัตว์ได้ทดลองพระราชาโดยการหยิบเหรียญกระสาบ มา หยิบเหรียญกระสาบอยู่สามวัน คือหยิบกลับบ้านอยู่สามวันเหรัญญิกก็ได้ร้องตะโกนให้ทหารมาจับพระโพธิสัตว์มัดแล้วนำพระโพธิสัตว์ไป ไปเฝ้าพระราชาให้พระราชาลงโทษ ในขณะนั้นพระโพธิสัตว์ ก็ได้เห็นพวกหมองูในขณะที่เดินจะไปเฝ้าพระราชา กำลังบังคับงูให้เล่น ในระหว่างทาง พวก คนทั้งหลายหมองูทั้งหลายก็พากันจับงูที่หางจับงูที่คอเอางูมาพันคอ พระโพธิสัตว์ได้เห็นแล้วก็เลยกล่าวกล่าวกับพวกหมองูไปว่า ท่านหมองูทั้งหลายอย่าได้จับงูที่หางอย่าจับที่คอนะ อย่าไปนำงูมาพันคอเพราะว่างูนี้ กัดคนแล้วก็จะคนนั้นก็จะสิ้นชีวิตทันที พวกหมองูก็เลย ร้องตอบไปว่า ท่านพราหมณ์ งูนี้ไม่ใช่งูธรรมดาเป็นงูที่มีศีลสมบูรณ์ เป็นงูที่มีมารยาท ไม่ใช่เป็นงูที่ทุศีล เหมือนอย่างท่านที่กำลังทุศีลอยู่ที่ถูกทางการจับมามัดมือ ไพล่หลังในครั้งนี้ งู เป็นผู้ที่มีศีล ส่วนท่านเป็นผู้ที่ไม่มีศีลเพราะถูกกล่าวหาว่าฉกชิงพระราชทรัพย์ ของพระราชา เมื่อพราหมณ์ได้ฟังหมองูร้องตอบมาเช่นนั้นก็ได้คิดว่า เออแม้พวกงูที่ไม่กัดใคร ไม่เบียดเบียนใคร ก็ได้ชื่อว่ามีศีลได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงพวกมนุษย์ ในโลกนี้ ศีลเท่านั้นชื่อว่าสูงสุด ศีลอื่นที่จะยิ่งไปกว่าศีลนั้นไม่มี คันมนุษย์นำตัว พราหมณ์ไปแสดงต่อพระราชาพระราชาก็เลยตรัสถาม ถึงสาเหตุที่ได้ ขโมยเหรียญกระสาบ อันเป็นของหลวง ว่าเป็นเพราะเหตุไรจึงได้มาขโมยเหรียญกระสาบ ส่วน ท่านท่านพราหมณ์ก็เลยบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะทดลองศีล ข้าพเจ้าไม่ใช่โจร ข้าพเจ้าทำเช่นนี้ ก็คืออยากจะรู้ว่า ศีล หรือว่าการเกิดในตระกูลสูง ทำให้พระราชานับถือ แต่เมื่อได้ทดลองแล้วก็ได้ทราบว่า ศีล เท่านั้นสูงสุดศีลเป็นประธาน แล้วก็ได้ได้กราบทูลว่าแม้อสรพิษไม่กัดใครไม่เบียดเบียนใครก็ยังได้ได้ชื่อว่ามีศีล เพราะเหตุนั้นศีลเท่านั้นสูงสุด ศีลประเสริฐที่สุด ท่านพราหมณ์ก็ได้กล่าวสรรเสริญศีลว่าศีลเป็นคุณชาติ งามเป็นเยี่ยมในโลก ให้ดูงูใหญ่ที่มีพิษร้ายเป็นสัตว์มีศีลเหตุนั้นจึงไม่เบียดเบียนใคร เมื่อพราหมณ์ได้กราบทูลต่อพระราชาว่าที่ทำมาทั้งหมดที่ได้หยิบเหรียญกษาปณ์มาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ การทดลองของข้าพระองค์เท่านั้น อยากจะรู้ว่า ศีลกับทรัพย์สมบัติอันไหนสำคัญกว่ากัน ว่าใครจะนับถืออะไร พระราชาจะนับถือสิ่งไหน พระโพธิสัตว์ได้กล่าวว่าศีลนั้นงดงาม มีความเป็นเยี่ยมในโลก เราจะสมาทานศีล เพราะว่าศีลเป็นความปลอดภัยในโลก ศีลเป็น คุณชาติเป็นเครื่องให้บัณฑิตเรียกบุคคลผู้ประพฤติตามข้อปฏิบัติ ของพระอริยเจ้าว่าเป็นผู้มีศีล อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ พระโพธิสัตว์ก็ได้ทดลองมาแล้วหลังจากนั้น พระโพธิสัตว์ก็ได้ทูล ทูลขออนุญาตออกบวช จากที่เคยทำงานเป็นปุโรหิตในวัง ก็ได้ ได้สารภาพว่าที่ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าจะทดลอง ไม่ไม่ได้ขโมย เมื่อพระราชาท่านเข้าใจแล้วท่านก็ ให้อภัย ท่านท่านพระโพธิสัตว์ก็เลยขออนุญาตออกบวช ออกจากบ้านเข้าป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษี เมื่อบวชเป็นฤาษีแล้ว ก็บำเพ็ญฌานทำให้อภิญญาเกิดขึ้น สมาบัติก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็ไปไปบังเกิดในพรหมโลก อันนี้ เป็นเป็นเรื่อง การทดลองศีลนะคะชาดกเรื่องนี้แล้วทรงประชุมชาดกว่า พราหมณ์ปุโรหิตผู้ทดลองศีลในครั้งนั้นก็คือพระตถาคต นั่นเองก็คือพระพุทธเจ้าในชาตินี้ นะคะซึ่งเป็นเรื่อง เรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนมีศีล ซึ่งปัจจุบันนี้ อ่าบางคนก็ ไม่สนใจในการรักษาศีล แต่มันก็จะมีคนบางคนที่สนใจในการรักษาศีล เพราะว่าเขาได้ศึกษาจากคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เขาก็เริ่มในการที่จะรักษาศีลเพื่อที่จะให้ชีวิตประสบความสำเร็จชีวิตมีความสุข
อาจารย์แม่คะอยากให้อาจารย์แม่นะคะฝากข้อคิดคติธรรมในเรื่องของการรักษาศีลกับสังคมในปัจจุบันต้องเริ่มต้นอย่างไรดีเจ้าคะ
คือ วิธีการเริ่มต้นง่ายๆเอาศีลห้านะคะซึ่งศีลห้านี้เวลาเราไปวัดวาอารามไปทำบุญต่างๆ หรืองานพิธีต่างๆนี้พระสงฆ์ก็ จะให้ศีลเป็นประจำนะคะนั่นก็คือศีลข้อที่หนึ่ง ก็ คือเรางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะศีลข้อที่สองก็จะงดเว้นจากการลักทรัพย์ศีลข้อที่สามก็คือไม่ผิด คู่ครองของใคร ก็คือของของใครใครก็รัก เราก็อย่าไปผิดคู่ครองของคนอื่น เราจะได้ไม่มีศัตรูนะคะเพราะว่าคนที่ไปผิดคู่ครองของคนอื่นเรานอนไม่หลับนะมีศัตรูศัตรูนี้มายังไงก็ไม่รู้นะ อาจจะแอบแอบอยู่ก็ได้ซึ่งเขาสืบทราบมาว่าเราไปผิดลูกผิดสามีผิดภรรยาของคนอื่น ศัตรูนั้นก็คือ คู่ตรงกันข้ามของเรา ดังนั้นเมื่อเรารักษาศีลข้อที่สามเนี่ยเราก็จะไม่มีศัตรู ส่วนศีลข้อที่สี่นี้ก็คือไม่พูดปดพูดเท็จไม่หลอกลวงไม่หากิน ด้วยความหลอกลวง เมื่อเราหลอกลวงเขาจิตใจเราจะฟุ้งซ่านกลัวว่าคนจะจำหน้าเราได้กลัวว่า ตำรวจจะมาจับ เนี่ยกรณีคนที่หลอกลวงเขา ส่วนศีลข้อที่ห้านี้ก็คือเราไม่ดื่มสุราค่ะ ถ้าเรา รักษาศีลข้อนี้ได้ไม่ไม่ดื่มสุรายาเมาไม่เสพยาเสพติดจะทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคงตั้งใจทำมาหากินเพราะว่าเมื่อเราไปติดสุราหรือว่าไปติดยาเสพติดแล้วจะทำให้ เราไม่ได้ตั้งใจในการทำมาหากินทำให้เสียเวลาทำให้ร่างกายของเรา ไม่ไม่แข็งแรงเพราะว่าสุราทำให้ร่างกายของเราเป็นโรคภัยต่างๆยาเสพติดก็เหมือนกันทำให้จิตใจของเราหลอนท้ายที่สุดแล้วบางคนเนี่ยหลอนไม่อาบน้ำเป็นปีก็มี หรือบางคนหลอนจนทำร้ายบุพการีก็มี ดังนั้นทางที่ดีเราจะต้องเป็นคนมีศีลซึ่งไม่ใช่เรื่องล้าสมัยเป็นเรื่องที่ทันสมัย เพราะว่าคนที่มีศีลเนี่ยจะได้โภคทรัพย์ พ่อแม่เนี่ยเวลาเขาจะมอบทรัพย์สมบัติให้ลูกคนใดคนหนึ่งเขาก็จะมองว่าไอ้คนนี้มันนิสัยดีไหมคนนี้มีศีลไหม พ่อแม่ก็จะมองว่าเออลูกคนนี้มีปัญญาสามารถที่จะรักษาโภคทรัพย์สมทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ให้พ่อแม่ไว้ได้ดังนั้นก็จะมอบทรัพย์สมบัติให้กับลูกคนที่มีศีลดังนั้นศีลจึงมีอานิสงส์นำมาซึ่งโภคทรัพย์เพราะว่าเรามีศีลแล้วเงินทองที่เราหามาได้เนี่ยก็จะถูกเก็บแล้วเก็บไว้ช่วงนี้เอาไว้ใช้อ่าอันนี้ไว้ใช้อะไรอันนี้เอาไว้ ดำเนินชีวิตค่าน้ำค่าไฟอันนี้ไว้ค่าเทอมลูกเราก็จะแบ่งสัดส่วน เงินมันก็ไม่รั่วไหลไปในเรื่องอบายมุขนะคะแล้วก็คนมีศีลนี้ก็จะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปเพราะว่าไปอยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่คนก็จะยกย่องว่าเออคนนี้เป็นคนมีศีลมีสัตย์นะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดกาเมไม่พูดปดคำไหนคำนั้นแล้วก็ไม่ดื่มสุราด้วยคนก็จะยกย่องกิตติศัพท์ก็ล่ำลือไปคนก็อยากจะคบหาสมาคมด้วยแล้วก็ไปในชุมชนใดๆก็จะมีความองอาจไม่หวาดระแวง ถ้าคนไม่มีศีลเนี่ยจะหวาดระแวงเออบางคนเนี่ยไปทำร้ายบุคคลไปตบตีบุคคลอื่นมาแล้วก็เวลาไปที่ไหนมันก็จะมองซ้ายมองขวา ระแวง กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายเราคืน อันอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ทำให้เราไม่มีความมั่นใจเราจะมีความระแวงนะคะ
อาจารย์แม่เจ้าขา หากเรามีศีลห้าเนี่ยครบบริบูรณ์ หากเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยค่ะ จะเกิดผลหรือว่าอานิสงส์กับเราอย่างไรเจ้าขา
ค่ะการที่บุคคลนั้นมีศีลห้าเป็นประจำรักษาศีลห้าเป็นประจำนี้เวลาเราอายุประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ หรือบางคนก็เสียชีวิตอายุ เก้าสิบห้า แต่น้อยคนมากนะคะเขาก็ จะมีนิมิตมาปรากฏให้เราเห็น บางคนก็เห็น ปราสาทคือเราจะเห็นคนเดียวแต่ว่าคนที่ที่เฝ้าไข้ไม่เห็น บางครั้งเราจะเห็นคนไข้บอกเอ๊ะทำไม บ้านหลังนี้สวยจังเวลาเราเฝ้าไข้นะ เฝ้าไข้คนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย คนที่นอนติดเตียงเขาก็จะเห็นนิมิตต่างๆมา ก็ถ้าเห็นนิมิตว่าเออทำไมบ้านหลังนั้นเหมือนปราสาทราชวังเอ๊ะทำไมเห็นคนแต่งตัวสวยๆงามๆมา มาเยี่ยมแม่ ลูกก็มองถามแม่ว่าเออเนี่ยลูกนั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นใครเลยแต่แม่ก็จะพูดซ้ำๆซ้ำๆว่ามีคนแต่งตัวสวยๆงามๆมา หลังจากนั้นไม่นานแม่ก็ได้เสียชีวิตไปเพราะว่าคนเราก็อายุไม่เกินหนึ่งร้อยปีก็จะเสียชีวิตใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นคตินิมิตที่ดี นำบุคคลนั้นไปเกิด เป็น ภพภูมิเทวดา หรือบุคคล นั้นจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเห็นมนุษย์ เห็นผู้หญิงผู้ชายมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมาหา คนนั้นก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ตรงนี้ บุคคลนั้นต้องรักษาศีลห้า และจะไม่หลงลืมสติตาย บางคนนี่ใกล้จะตายแต่ว่ามีความหลงลืมสติ เกิดความทุกข์ทรมานบ่นเพ้อ แล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปวดทุกสรรพางร่างกาย ก็จะคุมสติตนเองไม่อยู่ แต่ถ้าคนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็คนที่เจริญสติปัฏฐานเป็นประจำ ก็จะทำให้เหมือนเหมือนนอนหลับ แล้วก็เปลี่ยนภพชาติ ไปพบตัวเองอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง เพราะว่าการเสียชีวิตนี้เขาบอกว่าเหมือนการนอนหลับแล้วตื่นขึ้น มาพบตัวเอง อยู่ในร่างใหม่ ส่วนถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เราก็จะจำชาติไม่ได้ สาเหตุที่จำชาติไม่ได้เขาบอกว่า ชาติชาติมันไม่ต่อกัน ก็หมายความว่า ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ ชาติต่อไปเราไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราย้อนมากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เราจะจำชาติไม่ได้ แต่คนที่จำชาติได้คือคนที่ตายจากชาติที่เป็นมนุษย์ แล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก ภพชาติมันต่อกัน ก็จะทำให้จำพ่อแม่ได้จำพี่น้องได้ เราก็จะเห็นข่าวเป็นประจำว่า คนนั้นเด็กหญิงคนนั้น จำ จำลูกในอดีตได้ประมาณนี้ก็จะกลับไปหาลูกกลับไปหาพ่อแม่เดิม ซึ่งพ่อแม่เดิมก็ บางครั้งก็ไม่สนิทใจนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ สิ้นชีวิต คนที่มีศีลห้านะคะ สิ้นชีวิตไปแล้วก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีสุคติภูมิ สุคติภูมิก็คือเทวดาแล้วก็มนุษย์ แน่นอนค่ะ เหมือน เหมือนมนุษย์ในอุตรกุลุทวีป พวกเรานี้เป็นมนุษย์ในชมพูทวีป แต่มันจะมีมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอยู่ในอุตรกุลุทวีป ซึ่งเราไปไม่ได้ไม่เจอกัน คนที่จะไปพบทวีปนี้ได้จะต้องได้ฌาน มีอภิญญาเหาะไป มนุษย์ในทวีปนี้จะมีศีลห้าบริสุทธิ์ มีทวีปเดียวที่ ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์
สาธุเจ้าค่ะ ชาดกเรื่องนี้นะคะก็ชี้ให้เห็นว่าชาติตระกูลยศศักดิ์และสมบัติบริวารหรือศิลปะวิทยาการซึ่งมีอยู่ในโลกนะคะก็ย่อมไม่ประเสริฐเท่าศีลเพราะถ้าเสียศีลแล้วย่อมไม่มีผู้นับถือต้องได้รับโทษทุกภัยทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะเหมือนอย่างพราหมณ์นะคะที่ทดลองศีลด้วยการขโมยพระราชทรัพย์ของพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณารักษาโฉมผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์มจรท่านได้เมตตาเล่าเรื่องชาดกให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในทุกๆวันอังคารค่ะรายการเติมบุญหนุนชีวิตนะคะในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยความเคารพเจ้าค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันปุณธนิตาวากดวนพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ